อ๋ออยู่นี่ไง ไอทีวัน เดี๋ยว
ตาไม่ตรงตาไม่ตรง
ตาไม่ตรงเอาใหม่อีกรอบ
เอาใหม่
ไอทีวัน
เอ็งตบข้าทำไมวะ
ไอทีวันข้าจะพบแม่ไกรสอนของเจ้า
ข้าได้ยินแล้ว เอ็งจะตะโกนทำไม ข้ากำลังฟังเพลงอยู่เลย เจ้าอยากพบเมียข้าทำไมวะ อ้าว แล้วนี่มึงพาเด็กที่ไหนมาด้วยเนี่ย
เนี่ยลูกข้าเอง
ว่าไงนะ นี่เจ้ามีลูกมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่บิณฑุมานทำไมพวกข้าไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
ก็มีเมื่อเร็วๆนี้ไงแม่ไกรสอนก็เมียของข้าเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่มี
ว่าแล้วเชียว เจ้าก็คงไปขอเด็กพวกนี้มาเป็นลูกละสิ
เอาหน้าเอาหน้าแม่ไกรสอน แล้วนี่มีธุระอะไรกับเมียข้าพินทุมาน
คือลูกข้าเนี่ยมันหิวนมก็เลยจะมาขอน้ำนมจากเมียของเจ้าให้ลูกข้ากินหน่อยแค่นั้นเอง
ว้ายตายแล้ว นมข้าก็ต้องมีให้ลูกข้ากินสิ มีให้ลูกคนอื่นกินได้ไงฮะ ใช่ไหมจ๊ะไอสอนลูกแม่เนอะเนอะลูกฉันน่ารักเนอะ
ไหว้เถอะนะแม่ไกรสอนถือว่าเมตตาเวทนาลูกของข้าเถอะยังไงลูกข้ากับลูกของเจ้าก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดี
นั่นน่ะสิเน่เน่แม่ไกรสอน ให้นมลูกพินทุมานกินสักทีเถอะนา
ก็ได้ เดี๋ยวข้าจะให้นมลูกของเจ้าเอง
อ่ะรับลูกนะ
ก็รีบส่งมาสักทีสิมันไปยืนเหม่ออยู่ได้
นี่ไอทีวันมึงมาคุยกับกูหน่อยดิ กูสงสัยว่าเมียมึงไปกินลูกกูไหมวะสีหน้าเมียมึงนี่ดูหิวหิว
โอ้ยกูเนี่ยเป็นผัวมัน มันกินไม่ลงหรอกกูรับประกันได้
แต่ข้าก็อดคิดไม่ได้ว่ะกูกลัว
ไม่กินหรอกหน่ามึงอะคิดมากไปหรือเปล่า
กูอาจจะคิดมากไปเอง
อ่ะ เสร็จแล้ว เอาลูกของเจ้าคืนไปได้แล้ว
ขอบใจขอบใจแม่ไกรสอน เมตตาลูกของข้างั้นข้ากับลูกของข้าลากลับก่อนแล้วนะ
ไปลูกกลับบ้านกัน
ใครข้าจะไม่กิน สักวัน ข้าจะกินมันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ขอพักโฆษณากันสักครู่ เรามีอะไรจะนำเสนอ ใหม่น้ หมักศักดิ์สิทธิ์จากอาสมพระบิดา กินหนึ่งคำอธิษฐานหนึ่งคืน แต่
มีสรรพคุณครอบจักรวาลที่ทุกคนรู้ไหมคะว่าน้ำหมักศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีดียังไง เดี๋ยวพี่จะมาบอกค่ะ อย่างแรกนะคะ น้ำหมักศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถแปลงร่างได้ค่ะทุกคน และอย่างที่สองนะคะ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนนะคะ มากินน้ำหมักศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหายทุกรายแน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขามีการรับรองผลจากกระทรวงเวทมนต์แห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้ำหมักศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีดีทุกอย่างยกเว้นความสะอาดและอย.ค่ะ
โหยสรรพคุณดีขนาดนี้ต้องมาลองดูกันแล้วว่า จะดีจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะทุกคน ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่ามันมีดียังไง อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมต่อกันได้เลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคน และแล้ว 5 ปีก็ได้ผ่านไป
นี่เด็กๆหยุดก่อนหยุดก่อนข้ายังไม่ได้ตั้งชื่อของข้าเลยนี่หว่า
ชื่อพินทุมันไงจ๊ะลุงพินทุมัน พ่อหนุ่มไงจ๊ะลุงพินทุมันหนูว่ามันเท่ดีนะ
มาพ่อหนุ่มเลยเหรอคิดไม่กับลูกปะเนี่ย
ฉันเปล่านะลุง
อย่างชิกกี้ชิกกี้ไงเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาไอ้ทีมเจ้าอย่าเพ้อเจ้อไปหน่อยเลย
นั่นสิพ่อคิดไว้น้องข้าวจะหลอกขนาดเนี้ยชื่อชิกกี้ชิกกี้ก็หมดกันสิ
โอ๊ยจะต้องตั้งอะไรให้มันยุ่งยาก คิดที่ไงก็ง่ายไอ้โตมันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหมือนกัน
ฮะเกรียงไกรหรือฟังเข้าท่าดีนี่งั้นพ่อจะตั้งชื่อเจ้าว่าสิงหะเกรียงไกร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 แต่ข้าว่า สิงหาไกรภพอ่ะเท่กว่านะพ่อ
ฮะ สิงหะเกรียงไกรสิงหะกันภพน้องๆคิดว่าชื่อไหนเหมาะกับลูกของข้าดีฮะ
ไกรภพสิงหาไกรภพ
ไม่ได้ยินอ่ะขอหน่อยขอเสียงหน่อยชื่ออะไร สิงหาไกรภพหรือเข้าท่าดีดิ งั้นพ่อจะตั้งชื่อเจ้าว่าสิงหะ
ไกรภพ เฮ้ยสิงหาไกรภพอย่างนั้นเหรอ ถึงชื่อมันจะดูแปลกแต่ข้าก็ชอบชื่อนี้นะมันดูเหมาะกับตัวข้ามากๆเลย แล้วเจ้าว่ายังไงล่ะอับสร
เราว่ามันเหมาะกับเธอดีนะ สิงหไกรภพมันดีเลิศอันดับหนึ่งมหัศจรรย์ยอดเยี่ยมดีที่สุดเลิศที่สุดบริสุทธิ์มันดีไปหมดเลยอ่ะชื่อน่ารักไม่พอแถมตัวยังน่ารักอีกอ่ะ
เฮ้ยความรักว่ะโอ้เถียงกันไม่ได้ ปวดหัวปวดหัว นี่พวกปล่อยกันเลยปล่อยให้ กันไป
นี่พวกเราไปเล่นเล่นแต่กันป้า ก็ดีนะ งั้นให้อับสรเป็นคนนับละกัน
ได้สิงั้นลองนับแล้วนะ1 2 3
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอับสร มานี่
มาเปิดกูละ
นี่ลูกไปเล่นกับเด็กพวกนั้นทำไมอะฮะ
ทำไมล่ะจ๊ะก็หนูชอบพี่ไกรภพนี่แล้วแม่จะมาห้ามความรักหนูทำไม
เบาๆลูกแม่รู้ว่าแม่สวยอย่ากรี๊ดเยอะ ก็แม่ไม่ชอบมันไงเจ้าจะรักกับใคร ต้องไม่ใช่ไกรภพเข้าใจไหม
นี่มันความรักของหนูแม่ไม่ต้องมายุ่งที่แม่ไม่ให้หนูยุ่งกับพี่ไกรภพเพราะแม่จะกินพี่เขาใช่ไหมล่ะ
นี่ลูกไปเอาคำพวกนี้มาจากไหนฮะ
ก็พี่เทพจินดาเคยบอกไว้ไงล่ะ
ไอ้พรามปากเสียเดี๋ยวแม่จับกินไม่ให้เหลือซากเลย
นั่นไงแม่น่าจะกินพี่เขาจริงด้วยหนูไม่คิดว่าแม่เป็นคนแบบนี้มันยุคสมัยไหนแล้วความรักเป็นเรื่องของคนสองคนทำไมต้องมาห้ามต้องมาบอก
กูฟังไม่ทันแล้วเนี่ย นี่ทำไมลูกถึงทำตัวแบบนี้ฮะฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนแบบนี้นะเข้าใจไหม แกก็พูดสิ่งที่แกคิดเสมองั้นมาฟังสิ่งที่ฉันคิดดูบ้าง ดี ไอ้ที่หมดที่ว่าก็เพราะว่าแกเป็นลูกฉันถ้าแกไม่ได้เป็นลูกฉันจะมาว่าแกทำไมที่แกไม่ชอบแบบนี้แกจะหนีไปแต่ไอ้เด็กมันก็เป็นคนนั้นก็คงต้องนั่งโกรธกันไม่ต้องมาว่าแม่เอาแม่มาคอยหน้าเอาว่าสิ่งที่พูดตรงๆไม่โกรธหน้าแต่เพื่อนจะฆ่าผมไม่บอกแล้วไงอย่าฟังโตไปก็มีผัวก็ไม่ต้องรีบคิดว่าแต่จะรักกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่ไกลภพผมบอกว่าได้ยังไงไม่ชอบมันแค่นั้นจบที่แกก็รักแบบนี้ก็เพราะแกพบที่แกผมยืนเฉยไม่สอนสอนก็เลยแกว่าคือใครนะประมาณนี้เข้าใจไหม
ไม่หนูไม่คุยกับแม่แล้วแม่พูดไม่รู้เรื่อง
ทำไมลูกถึงทำตัวแบบนี้แกดูลูกทำตัวนี่มาคุยกับแม่ให้รู้เรื่องนี้เลย
เออพี่เทพจินดาอับสรทะเลาะกับแม่ไกรสอนแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่ สงสารอับสรเนาะที่ต้องเจอแม่ไกรสอนคอยกีดกันความรักของน้องพี่อ่ะ
มันก็จริงนะพี่เทพจินดาข้าเนี่ยตกหลุมรักอับสรตั้งแต่แรกพบเลยเฮ้ย นี่มันต้นอะไรเนี่ย
คุณพระ เสียงอะไรเนี่ย
สงสัยข้าจะหูฝาดเอ๊ะ อันนี้บ้านใครเนี่ยทำไมน่ากลัวจังเลย
พี่ว่าน่าจะเป็น สารของคนที่ตายแล้วแหละน้องพี่
อ๋อ งั้นข้าขอดูด้วยดีกว่า มันดูน่าขนลุกยังไงไม่รู้ เอ๊ะ แล้วนี่ ต้นอะไรเนี่ยทำไมสวยจัง
นั่นสิแถมใบไม้มันยังมีตั้งหลายสีแน่ พี่ว่าเราดูแต่ตามืออย่าแตะดีกว่านะน้องรักต้นไม้ที่มีผ้าสามสีผูกอย่างเงี้ยมันมักจะมีผีอยู่นะ
เฮ้ย พี่เทพนินจาดูนั่นสิตัวอะไรเนี่ย
ก็โครงกระดูกไงคนตายก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยถึงข้าจะเป็นแบบนี้ข้าก็จะทำเจ้าแล้วเว้ย นี่พวกเจ้ารู้ไหมต้นไม้ต้นนี้มันเสกมากเลยนะถ้าเจ้าได้กินมันเข้าไปมันจะกลายเป็นนาคเป็นนกหรือเป็นลิงก็ได้นะ
โอ้จริงเหรอจ๊ะทำไมมันวิเศษเช่นนี้แล้วเราจะกลายร่างจริงเหรอ
นี่สิวะผีอย่างข้าน่ะไม่เคยโกหกหรอกแต่มีข้อแม้นะต้องใช้มันในวันที่จำเป็นเท่านั้น
อืข้าอยากลองกินดูจังเลยนะข้าอยากรู้ว่ามันวิเศษจริงหรือเปล่างั้นข้าขอลองนะ
อย่านะถือว่านะขอ
สิงหาไกรภพน้องพี่
ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กๆมาอยู่ที่นี่กันเองหรือ
อ้าวแล้วสิงหาไกรภพลูกพ่อล่ะนี่ไงพ่อ น้องกินใบไม้พิเศษเข้าไปอ่ะเลยกลายร่างเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตัวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยไอ้พงกระดูกทำไมไม่รู้จักห้ามปล่อยให้ลูกข้าจะเป็นลิงอย่างนี้ได้ไง
โอ้ยข้าห้ามไม่ทันนี่หว่า
แดดีช่วยข้าด้วย
เป็นไงล่ะพ่อเตือนยังไงว่าอย่าเล่นพี่เลนอย่างนี้อีกเป็นไงล่ะชอบไหมล่ะกลายเป็นลิงอย่างเงี้ย
ไม่ชอบจะพ่อพ่อช่วยให้หนูกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมได้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวพ่อจะช่วยเจ้าเอง ฮ่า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  นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเป็นกระแสพ่อเพิ่งดูโฆษณามาเมื่อกี้เนี่ยเขาว่ามันดีจริงเดี๋ยวพ่อจะช่วยเจ้าเองฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อ
มีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พ่อจะทำอะไรอ่ะพ่อก็จะได้สิงหาไกรภพมันไงล่ะ
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรอีกล่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะพ่องั้นผัดไป นี่น้องๆช่วงนี้ระวังก่อนนะอย่าเพิ่งพ่นน้ำใส่กันอย่าเพิ่งน้ำลายช่วงนี้โควิดกำลังแรงกำลังระบาดแรงมากนี่ฉี่เข้าไป
เฮ้ย ข้าคนนี้เป็นคนดีจริงด้วยขอบคุณนะพ่อ
เอาละเอาละ เดี๋ยวพ่อจะพาพวกเจ้าไปเล่นที่อื่นเองเพราะที่ตรงนี้ยังไม่เหมาะสำหรับวัยอย่างพวกเจ้าและพ่อขอสั่งห้ามอย่ามาเล่นที่นี่อีกเข้าใจไหมเข้าใจจ้ะพ่อ
เข้าใจจ้ะพ่อ
ถ้าเข้าใจแล้วงั้นก็ตามมา
นี่สิงหไกรภพน้องพี่ พี่มีเรื่องอยากจะบอกเจ้าอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะพี่เทพจินดา
คือจริงๆแล้ว พ่อพินทุมานอ่ะไม่ใช่พ่อแท้ๆของเราหรอกนะ
อ้าวแล้วพ่อแท้ของเราอยู่ที่ไหนล่ะพี่เทพจินดา
พ่อแท้ๆของเราอ่ะอยู่ที่นครโปจานู่นแหละ
อยู่นู่นเลยเหรอ งั้นเราไปตามหาพ่อแท้กันไหมพี่เทพจินดา
ถ้าน้องอยากไปจริงๆอ่ะพี่ก็จะพาไป แต่ว่าอย่าบอกพ่อพินทุมานนะ พี่กลัวท่านจะเสียใจอ่ะ
ได้จ้ะ
งั้นตอนนี้เราไปเก็บข้าวของกันเถอะ
จ้ะ ตัวข้าชื่อเพชรพยาธรที่นี่เหรอที่เขาว่ากันว่ามีพระขันประกายฟ้าอยู่เอาเถอะวันนี้ข้าต้องครอบครองมันให้ได้
ฮ่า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 ได้เจอกันสักทีนะไอ้เพชรพยาธรเดี๋ยวก่อนนะ
นั่นพระขันประกายฟ้าเหรอวะทำไมไม่ตรงปกเลย
เจ้าอย่ามากล่าวพระขันของข้าเช่นนี้ นะ
ทำไมข้าจะพูดไม่ได้ก็ดูมันสิวะมันไม่ตรงปกเลยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วรีบส่งให้ข้าดีๆนะเถอะ
พูดไปนั่นพูดไปนั่นเจ้าไม่มีทางได้มันไปง่ายหรอกเพราะข้าจะเก็บไว้ให้ลูกของข้า
เก็บไว้ให้ลูกของเจ้างั้นเหรอยังไงก็ต้องของข้าของข้าคนเดียว
ถ้าเจ้าอยากได้มันไปนักอ่ะเจ้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน
เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้านักเหรอก็มาสิวะแน่จริงอ่ะข้าก็อยากจะรู้นะว่าเจ้าอ่ะจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า
ทำอะไรข้าเลย
แป๊บนึง ไม่มีใครฆ่าข้าได้หรอกนอกจากเทวีสี่ตา ลาก่อนนะไอ้ยักษ์กระจอก ไปเร็วพี่เทพจินดาเดี๋ยวพ่อเห็นเข้าเฮ้ยพ่อ พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อตกใจ
พวกเจ้าทั้งสองจะไปไหนกันเลย
คือข้าจะออกไปตามหาพ่อแม่ของข้าพี่เทพจินดาเล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว แล้วใครทำพ่อเช่นนี้อ่ะบอกพวกข้ามา
ไอ้เพชรพยาธรมันมาขโมยพระขันของพ่อที่พ่อตั้งใจจะเก็บไว้เจ้าไป ไหนๆพวกเจ้าจะไปกันแล้วอ่ะพ่อก็คงมาได้แค่นี้พ่อขอให้จะนำพระขันกลับคืนมาให้ได้ และ พ่อขอมอบสายลุงวิเศษนี้ให้เจ้าใช้ป้องกันตัวในยามที่เจ้าจำเป็นต้องใช้มัน เจ้าเอาไว้ฐานเอาเองนะลูกพ่อ
พ่อ สิ่งที่แม่เกิด พ่อมึงตาย พ่อมึงอะตายพ่อมึงนั่นแหละตายเอ๊ะแต่เราพ่อคนเดียวกันนะเฮ้ยพ่อกูตายด้วยว่ะ
เมื่อพินทุมารได้ตายจากไป ทั้งสองพี่น้อง จนหาเพชรพยาธรจนเจอ และเกิดการสู้รบกัน แต่เด็กทั้งสองก็ไม่สามารถฆ่าเพชรพยาธรได้ เนื่องจากเพชรพยาธรได้รับพรวิเศษว่า ไม่มีใครสามารถฆ่าให้ตายได้ นอกจากเทวีสีตา พวกเราม.6/5 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ